อาหารเช้าอ้ายรีค่ะ <laughs> เพิ่มน้ำมันนะคะเนี่ย ติดมันเนาะค่ะเนาะ ข้าวขาหมูนะคะเนาะ ผักเพิ่นให้มาเนาะค่ะเนาะ ผักกาดเนาะค่ะเนาะ แล้วก็คะน้าเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นน้ำซุปค่ะ เขาบ่รู้ว่าน้ำ จริงๆอ้ายรีชอบน้ำซุปออกหวานๆเนาะค่ะเนาะ แต่บางคนเพิ่นก็ ซุมเอื้อยซุมอ้ายบางคนเพิ่นอาจสิมักออกเค็มๆนะคะเนาะ อาจแบบบ่มักใส่น้ำตาลเนาะค่ะเนาะ มีพริกพร้อมนะคะเนาะ อันนี้อ้ายรีสั่งฟู้ดแพนด้ามาค่ะ อาหารเช้าอ้ายรีค่ะมื้อนี้แซ่บๆเนาะค่ะเนาะ สองชุดประมาณ 80 บาทเนาะค่ะเนาะ ถ้าเฮาสั่งเกิน 50 ขึ้นจั่งซี้เนาะค่ะ เฮาสั่งเกินถึง 50 แล้วน้องมิวเนาะ เพิ่นก็สิส่งฟรี ถ้าบ่ถึง 50 เพิ่นก็สิคิดค่าเพิ่นมาส่งเฮาเนาะค่ะเนาะ มันแล้วแต่บางร้านเนาะค่ะ บางร้านเพิ่นก็บ่คิดเนาะค่ะเนาะ มาเด้อค่ะ มากินข้าวเช้ากับแม่ลีเนาะค่ะ ยาวๆเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ เจอกับแม่ลีอีกแล้วนะคะเนาะ เจอกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ เจอใดๆกินแต่ข้าว <laughs> เมนูเช้าอาลีค่ะมื้อนี้ นี่แหละค่ะ ข้าวขาหมูนะคะ อาลีสั่งมาจากไอ้ฟู้ดแพนด้าเนาะค่ะเนาะ ราคามันก็สิบ่แพงปานใดเนาะค่ะเนาะ มันจะมีธรรมดาแล้วก็พิเศษเนาะค่ะเนาะ ไอ้พิเศษนี่ใดน้องมิว
40
พิเศษก็ประมาณ 40 บาทเนาะค่ะเนาะ น้ำซุปเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เฉียบค่ะ <laughs> กับข้าวเช้า ตื่นมาแปรงฟันกินข้าวเลยค่ะ มาค่ะ บัดนี้บ่เว้าหลาย บัดนี้ยาวเลยค่ะ บัดนี้ซุมเอื้อยซุมอ้ายเพิ่นกินข้าวสิก็มากินกับอาลีเนาะค่ะ แซ่บๆนำกันเนาะค่ะเนาะ กับข้าวตอนเช้า เมนูตอนเช้านี่ต้องกินข้าวก่อนค่ะ เพราะว่าตอนเช้าร่างกายเราต้องการพลังงานเนาะค่ะเนาะ สารอาหารเนาะค่ะเนาะ ช่วงตอนเที่ยงบางทีกินหยังก็ได้ค่ะ กินส้มกินหยังก็ได้เนาะค่ะเนาะ ตอนแลงก็กินหยังก็ได้ แต่ว่าตอนเช้านี่เราต้องเติมพลังก่อนเนาะค่ะเนาะ มาค่ะ บ่เว้าหลายบัดนี้ ยาวค่ะบัดนี้ เฉียบๆนำกันเนาะค่ะเนาะ มีพริกพร้อมค่ะ เทใส่ตัว เอาบ่ เสียบบ่ โอเคค่ะ น้ำซุปก็มีนะ น้ำซุปบ่ค่อยหวานปานใดค่ะ โอเคค่ะ คักอยู่ ค่ะ กินง่ายๆแบบอ้ายรีคนภูพานเนาะค่ะเนาะ ในเมืองค่ะจังซี่แหละค่ะ อยู่บ้านนอกจังซี่กับ เปลี่ยนอีกเมนูหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ร้านนี้ให้หลายอยู่ค่ะ ให้ตับให้หัวไชเท้า บางร้านให้แต่น้ำซื่อ <laughs> สดพอดีปากเลยค่ะเนี่ย ตอนเพิ่น ฝนบ่ตกหลายมื้อแล้วค่ะฮ้อน เช้ามาฮ้อน ฝีมือใช้ได้อยู่ค่ะเนี่ย บำรุงค่ะ บำรุงเลือด มื้อเช้านี้รีว่าจะไปซื้อปลาท่องโกมากินค่ะ บ่ทัน สั่งฟู้ดแพนด้าได้อยู่ ฝากเด้อค่ะฝากช่องอ้ายรีคนภูพานเนี่ยนะคะเด้อ ฝากเป็นกำลังใจเนาะค่ะเนาะฝากกดติดตามเนาะค่ะซับตะไคร้พร้อมมันจะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆให้พี่น้องได้ชมเนาะค่ะเนาะ อ้ายรีก็ได้มีแฮงเนาะค่ะ ได้เฮ็ดคลิปพี่น้องได้เบิ่งพร้อมนะคะเนาะ คลิปกะ บ่แม่นว่าสิเลิศหรูหยังเนาะค่ะคลิปบ้านๆเนาะค่ะเนาะ กินแบบบ้านๆเนาะค่ะเนาะ ยอดค่ะ หนังเพิ่นองตรงอยู่ <laughs> หนังหมูองตรงเนี่ย น้ำซุปแซ่บค่ะสดไปทีใดเนี่ย มันชุ่มเนาะค่ะแบบพอสดลงไปแล้วมันชุ่มคอ คักอยู่ บำรุงเลือดอ่ะ อรีมากเลยค่ะน้ำซุปเนี่ย ชอบสดกิน หรือจะเป็นผัดกะเพราก็สั่ง มากค่ะ แต่ให้เลือกได้นี่เป็นหมักออกหวานๆนิดหน่อย ใส่ ผักหอม เนื้อต้นหอมเนาะค่ะเนาะ เกียงอร่อยแล้วค่ะ ข้าวขาหมู กินแล้วเหมือนหมูโมเมนต์นะคะ <laughs> โมเมนต์นะคะกินแล้วเหมือนหมูอ่ะ กินแล้วอิ่มท้องอิ่มใส่เนาะค่ะเนาะ ตอนเช้าเราต้องกินข้าวนะคะเนาะ
ฮัลโหลค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ อยู่พระร่วงซอย 3อะค่ะ ถนน
แซ่บค่ะ น้ำซุปเพิ่นก็หวาน จักหน่อย นะคะ เก่งเอารอละกินผู้เดียว มันสิบ่ให้อ้วนจังเลยเนาะค่ะเนาะ <laughs> ค่ะลีก็อิ่มแล้วค่ะมันน้ำซุปแซ่บค่ะ ร้านนี้โอเคค่ะผ่านนะคะเนาะ ข้าวขาหมูนะคะ แล้วก็ราคาถูกพร้อมนะคะเนาะ แล้วก็ส่งเร็วพร้อมเนาะค่ะเนาะ แถวอาลีอยู่พิษณุโลกเนาะค่ะเนาะแบบ ฟู้ดแพนด้ามันก็สิเยอะจักหน่อยนะคะเนาะแบบเราบ่ต้องออกไปซื้อกับข้าวข้างนอกนะคะ มันก็สะดวกสบายอีกแบบหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ค่ะนี่ก็จบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับซุมเอื้อยซุมอ้ายเขามาให้กำลังใจเนาะค่ะเนาะช่องอ้ายรีคนภูพานเนาะค่ะเนาะอาลีลาละค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมเนาะค่ะเนาะ กดติดตามช่องอ้ายรีคนภูพานสับตะไคร้พร้อมค่ะ มันจะได้แจ้งเตือนเนาะค่ะเนาะคลิปใหม่ๆให้พี่น้องได้ชมเนาะค่ะเนาะว่าลีเห็นหยังแต่ละวันกินอีหยังแต่ละวันเนาะค่ะเนาะอาหารซ้ำๆแต่ก็อร่อยเนาะค่ะเนาะอาลีลาละค่ะ สวัสดีค่ะ